Bitcoin All Time High ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อาร์เธอร์ ไฮเยส กล่าวว่าการพิมพ์เงินของรัฐบาลจะทำให้ Bitcoin ทำ All Time High ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ อาร์เธอร์ ไฮเยส ครับ ผู้ก่อตั้ง BitMEX ครับ กล่าวว่าการที่รัฐบาลพิมพ์เงินโดยประมาทครับ น่าจะดันให้ Bitcoin เนี่ยกลับสู่ตลาดกระทิงได้อีกครั้งครับ ในการสัมภาษณ์ครั้งใหม่กับ ลอร่าชิน ครับ ในพอดแคสต์ Unchained Arthur ครับ กล่าวว่าระบบธนาคารทั่วโลกเนี่ยให้การต้อนรับ Bitcoin เป็นอย่างดีนะครับ แม้จะมีจุดยืนอย่างเป็นทางการเงินว่าจะยังต้องใช้ไม้แข็งอยู่นะครับ เขากล่าวว่า Bitcoin มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ตลาดกระทิงอีกรอบครับ ซึ่งจะนำพาราคา Bitcoin เนี่ยให้วิ่งอย่างรุนแรงครับในช่วงก่อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ เราเริ่มเห็นราคาของ Bitcoin ตอบสนองเชิงบวกนับตั้งแต่การล่มสลายของ เอฟ ที เอ็กซ์ ในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ เขาก็พูดไว้อย่างนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ เป็น สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และก็ขณะเดียวกันเนี่ยธนาคารต่างๆก็ไม่ได้พิมพ์เงินออกมา แต่พวกเขากำลังพิมพ์เงิน หากคุณดูดีๆจะพบว่า ยิ่งมีเงินอัดฉีดเข้าไปที่ระบบธนาคารหรือการจ่ายดอกเบี้ยหนี้รัฐบาลเพิ่มขึ้น มันยิ่งเป็นตัวกระตุ้นชั้นดี และนั่นคือสิ่งที่ Bitcoin กำลังบอกเรา ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นช่วงเวลาที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งถึงเวลาช้อนซื้อสะสมก่อนที่คุณจะขึ้นสู่จุดสูงสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นคือสิ่งที่ผมมองเอาไว้ ฮาเยส ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของกองทุนเพื่อการลงทุนระยะเริ่มต้น Maelstrom กล่าวเมื่อเร็วๆนี้ครับว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจากธนาคารกลางสหรัฐนั้นเป็นปัจจัยเชิงบวกอย่างมากต่อ Bitcoin และก็คริปโตครับ เขากล่าวว่าณจุดนี้ไม่มีข้อแก้ตัวใดที่คุณจะไม่ถือคริปโต กี่ครั้งแล้วที่พวกเขาต้องบอกคุณว่าเงิน fiat ในกระเป๋าของคุณคือขยะ เชื่อในพระเจ้าและพระองค์จะปล่อยคุณให้เป็นอิสระนะครับ ก็เป็นนักลงทุนอีกคนหนึ่งนะฮะที่ต้องบอกว่าเชื่อมั่นใน Bitcoin เป็นอย่างมาก แล้วก็เชื่อมั่นใน cryptocurrency ครับ และก็มองว่าเงิน fiat กำลังล่มสลายกลายเป็นขยะนะครับ ระบบธนาคาร ซึ่งเก่าแก่ยาวนาน อาจจะไม่ล่มสลายไป แต่ระบบการเงินรูปแบบเก่าอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงสู่การเงินรูปแบบใหม่ นี่คือสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ และนี่ผมเชื่อว่าเป็นปีทองของ cryptocurrency เลยนะครับผม คุณที่เห็นอย่างไรครับ เชื่อเรื่องนี้ไหมครับ ถ้าเชื่อยังไงคอมเมนต์เข้ามากันละกัน หรือถ้าไม่เชื่อขอเหตุผลหน่อยนะครับผมฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับ บ้ากันที่สุดเรื่องของ Bitcoin ครับ ทุกวัน แปดโมงเช้านะครับ ที่นี่ที่เดียวเลยฮะ ที่ THAITOWN channel นะครับ คอนเทนต์ดีเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับ ก็ยังไง support กันได้นะครับ กด Subscribe นะ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็สามารถเติมกำลังใจให้ผมได้ด้วยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ด้านล่างนะครับ และคุณยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้แค่คุณกดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ครับ กดเลยนะครับ และเลือกเลยครับว่าอยากจะเปย์รายเดือนแบบไหนตามใจคุณเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ